เราจะสามารถเอาตัวรอดได้อย่างไรถ้าหากตกอยู่ในสถานการณ์เหยียบกันตายแบบในเทศกาลฮาโลวีนที่อิแทวอนประเทศเกาหลี ซึ่งสถานการณ์เหล่านี้สามารถเกิดขึ้นได้ในทุกประเทศในทุกชุมชนนะคะ ใครอยากรู้ตามพี่การไปดูกันในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับพี่การนะคะ รู้ไว้จะได้ไม่ป่วยนะคะ วันนี้พี่การพาพวกเราเอาตัวรอดยังไง ในสถานการณ์ที่คล้ายๆกับเทศกาลฮาโลวีนที่ย่านอิแทวอนประเทศเกาหลีนะคะ ซึ่งเป็นโศกนาฏกรรมที่มีการสูญเสียค่อนข้างมากนะคะ มีผู้เสียชีวิตมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คน และมีผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยเกือบ หนึ่งร้อย คนนะคะ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องเรียนรู้เพราะถัดจากนี้เนี่ยประเทศเรากำลังจะมีการเฉลิมฉลองในเรื่องของเทศกาลสงกรานต์หรือว่าเทศกาลปีใหม่นะคะ ซึ่งถ้าหากว่าเรามีความรู้ในเรื่องของการที่จะแก้ไขสถานการณ์เวลาที่อยู่ในสถานการณ์ที่มีการเบียดเสียดของคนเป็นจำนวนมากๆเนี่ยก็จะสามารถที่จะทำให้เราเนี่ยปลอดภัยได้นะคะ อันดับแรกเลยพี่การอยากให้พวกเราเนี่ยเข้าใจในลักษณะของเหตุการณ์นะคะว่าลักษณะของการเกิดเหตุการณ์ที่อิแทวอนเนี่ยคนเสียชีวิตเกิดจากสาเหตุอะไรนะคะ อันดับแรกเลยนะ ในส่วนของอิแทวอนมันเป็นย่านย่านหนึ่งซึ่งถนนเนี่ยจะค่อนข้างแคบ ก็คือกว้างแค่ประมาณ สี่ เมตรแค่นั้นเอง แต่มีคนเนี่ยเข้าไปในถนนนี้เนี่ยประมาณหลายหมื่นคนนะคะ ซึ่งมีการเบียดเสียดเยียดยัดกันมากๆเลย และสาเหตุสำคัญที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยเสียชีวิตนะคะ ก็คือขาดอากาศหายใจนั่นเอง เมื่อไหร่ที่เราอยู่ในที่ที่มีคนเยอะๆแออัดกันมากๆ และเราล้มลง โอกาสที่จะลุกเนี่ยยากมากๆเลย เพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นจะต้องมาเรียนรู้เพื่อที่จะรับมือกับสถานการณ์เหล่านี้นะคะ อันดับแรกเลยพี่การอยากให้พวกเราเนี่ยเข้าใจในเรื่องของกลไกการหายใจของร่างกายของเราก่อนนะคะ ปกติเนี่ยเวลาที่เราสามารถที่จะหายใจเข้าได้เนี่ยมันเป็นเพราะว่าในปอดของเราเนี่ยมันมีลักษณะของแรงดันที่เป็นลบนะคะ เมื่อไหร่ที่แรงดันในปอดเราเป็นลบเนี่ยอากาศก็เลยสามารถไหลเข้าไปได้สบายๆ ก็คือทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะหายใจเข้าได้แบบง่ายๆนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราโดนเบียดโดนอัดบริเวณหน้าอกอะไรอย่างนี้นะคะ จากฝูงชนหรือว่าจากอะไรก็ตามนะคะ มันทำให้แรงดันในช่องอกหรือว่าในปอดของเราเนี่ยเป็นบวก การหายใจก็เลยจะหายใจเข้าค่อนข้างลำบากนะคะ เพราะว่ามันมีแรงดันที่ต้านอยู่นะ หลายๆคนก็เลยรู้สึกได้ถึงอาการแน่นอึดอัดหายใจลำบากต้องใช้แรงในการหายใจเยอะๆ อาการเหล่านี้จะเกิดขึ้นเมื่อเราเนี่ยไปอยู่ในที่ที่แบบว่ามีคนแออัดมากๆเป็นระยะเวลานานๆนะคะ จนทำให้หลายๆคนเนี่ยอาการที่ตามมาก็คือมีอาการหน้ามืดเวียนศีรษะและอาจจะเป็นลมได้นะคะ หลังจากที่เราทราบสาเหตุแล้วนะ หลังจากนั้นมาดูว่าถ้าสมมุติว่าเราตกอยู่ในสถานการณ์เหล่านี้ เราจะสามารถพาตัวเองให้รอดปลอดภัยได้ยังไงนะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือถ้าเป็นไปได้ เราประเมินสถานการณ์แล้วว่า คนเยอะแน่นอนสถานที่แบบแออัดมากๆและยิ่งถ้าหากว่าใครที่มีโรคประจำตัวคือโรคแพนิคโรควิตกกังวลอยู่แล้วและเมื่อไหร่ที่อาการแพนิคกำเริบจะทำให้แบบว่าควบคุมการหายใจได้ลำบากพี่การแนะนำเลยว่าให้หลีกเลี่ยงสถานการณ์แบบนี้นะคะเพราะมันจะทำให้อาการของเราเนี่ยรุนแรงมากยิ่งขึ้นและเราจะ control ตัวเองไม่ได้นะคะสองเวลาที่เราไปในสถานที่ที่มีคนเยอะๆและเป็นสถานที่ที่เราไม่คุ้นเคยพี่การแนะนำว่าอยากให้หาทางหนีทีไล่มีประตูอยู่ตรงไหนมีทางออกฉุกเฉินอยู่ตรงไหนนะคะให้ศึกษาทางออกนะเผื่อเกิดอะไรฉุกเฉินเราจะได้ประมวลได้ว่าอ๋อเราจะต้องเดินไปทางทิศนี้เพื่อออกจากสถานที่นั้นให้ได้เร็วที่สุดนะคะข้อสามนะคะถ้าสมมุติว่าเราตกอยู่ในฝูงชนแล้วยังไม่สามารถที่จะพาตัวเองออกมาได้นะคะพี่การแนะนำว่าให้ตั้งการ์ดของตัวเองเอาไว้ก็คือเอาแขนของตัวเองนี่แหละมากันในส่วนของหน้าอกเอาไว้นะคะการการกระแทกการการบีบอัดนะคะเพราะถ้าสมมุติว่ามีการกระแทกบีบอัดที่บริเวณหน้าอกมันจะทำให้เราเนี่ยหายใจลำบากมากยิ่งขึ้นเพราะมันจะเป็นแรงดันบวกทำให้เวลาหายใจเนี่ยจะหายใจไม่ค่อยสะดวกหายใจแล้วแน่นนะคะเพราะฉะนั้นให้การ์ดเอาไว้อย่างนี้ตลอดเวลานะคะโดยให้ห่างตัวออกมาสักนิดนึงอันนี้ก็จะช่วยป้องกันหน้าอกของเราเนี่ยไม่ให้โดนบีบอัดมากจนเกินไปนะคะทำให้หายใจโล่งมากยิ่งขึ้นนะคะและถัดมาข้อที่สี่นะคะในกรณีที่เราไม่สามารถออกจากสถานการณ์นั้นได้นะคะให้พยายามทรงตัวให้ดีที่สุดให้แบบว่าเสี่ยงต่อการหกล้มให้น้อยที่สุดถ้าสมมุติว่าคุณล้มลงโอกาสที่คุณจะลุกได้เป็นอะไรที่ยากมากๆเลยนะคะเพราะว่าคนข้างหลังจะล้มตามเป็นโดมิโนทับกันทับกันและอันนั้นแหละจะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสที่จะขาดอากาศหายใจมากๆเลยเพราะฉะนั้นการทรงตัวให้สมดุลที่สุดอันนี้จะเป็นอะไรที่ปลอดภัยที่สุดนะคะวิธีการก็คือให้พวกเราเนี่ยเวลาเดินให้เดินแบบแยกขาทางออกนะคะคือทางออกประมาณลักษณะนี้เลยนะแล้วก็เดินเดินไปเรื่อยๆไม่ควรที่จะแบบให้เท้าชิดแบบนี้เพราะเมื่อไหร่ที่เท้าเราชิดกันแบบนี้มันจะทำให้การทรงตัวหรือว่าศูนย์กลางของร่างกายของเราเนี่ยมันแคบและทำให้เราเนี่ยล้มได้ง่ายๆเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่ายังไม่สามารถออกจากสถานการณ์นั้นได้ให้พยายามเดินแยกเท้าให้กว้างที่สุดเพื่อทรงตัวของตัวเองเอาไว้ให้ได้นะคะและพี่การเพิ่มเติมอีกนิดนึงก็คือถ้าสมมุติว่าเราจำเป็นต้องไหลไปตามฝูงชนนะคะไม่ควรที่จะให้ไหลไปตรงๆควรที่จะเคลื่อนตัวในแนวเฉียงเฉียงเฉียงไปเรื่อยๆเพราะมันจะทำให้เราเนี่ยโดนผลักได้น้อยมีโอกาสเสี่ยงที่จะหกล้มเนี่ยได้น้อยนะคะเพราะฉะนั้นนะในเรื่องของการเคลื่อนตัวให้พยายามฉลับเฉียงไปเรื่อยๆอันนี้จะปลอดภัยกว่านะคะมาถึงข้อสุดท้ายนะคะอันนี้จำเป็นมากๆเลยเวลาที่เราตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้เริ่มรู้สึกว่าหายใจลำบากหายใจไม่สะดวกเริ่มกลัวเริ่มแพนิคอะไรอย่างนี้นะคะให้พยายามตั้งสติและควบคุมการหายใจของตัวเองหายใจเข้าออกลึกๆยาวๆนะคะมันจะช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยได้รับออกซิเจนได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะการตกใจมากจนเกินไปจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยต้องการออกซิเจนมากยิ่งขึ้นหายใจเร็วมากยิ่งขึ้นและเสี่ยงที่จะทำให้คุณเนี่ยเป็นลมได้ง่ายมากยิ่งขึ้นและทางที่ดีที่สุดและปลอดภัยที่สุดก็คือถ้าหากว่า เราประเมินสถานการณ์แล้วว่าท่าทางมันไม่น่าจะปลอดภัย คนเยอะจนเกินไปแออัดจนเกินไปนะคะ ให้พยายามหลีกเลี่ยงสถานการณ์แบบนี้นะคะ เพื่อความปลอดภัยนะของพวกเรานะคะการสรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยเกิดตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยทำยังไงถึงจะสามารถรอดแล้วก็ปลอดภัยได้นะคะ ข้อที่หนึ่งนะพยายามศึกษาทางออกนะคะ มีทางออกฉุกเฉินตรงไหน มีประตูอยู่ตรงไหนอะไรอย่างนี้นะคะ ยิ่งถ้าหากว่าเป็นสถานที่ที่เราไม่คุ้นเคยไม่เคยไปนะ ยิ่งจำเป็นจะต้องเรียนรู้ในเรื่องของทางออกฉุกเฉินนะคะ สอง พยายามป้องกันการบีบอัดบริเวณทรวงอกนะคะ โดยการตั้งการ์ดของตัวเองเอาไว้นะ เวลาเคลื่อนนะคะ โดยที่ให้แขนของตัวเองเนี่ยออกห่างจากหน้าอกเล็กน้อยนะคะ และเดินไปอย่างนี้นะคะ ไหลไปตามฝูงชนนะ มันจะช่วยป้องกันในเรื่องของการกระแทกที่หน้าอกได้นะคะ สาม ก็คือให้พวกเราเนี่ยพยายามรักษาสมดุลนะคะ ป้องกันการหกล้มให้ได้มากที่สุดนะคะ ให้จำไว้เสมอว่าในสถานการณ์แบบนี้ถ้าเราล้มโอกาสที่จะลุกยากมากๆนะคะ สี่ ถ้าสมมติว่าจำเป็นจะต้องไหลไปตามฝูงชน ไม่สามารถที่จะออกจากสถานที่นั้นๆได้ ให้พยายามเดินในแนวเฉียงนะคะ เพราะว่ามันจะเสี่ยงต่อการหกล้มเนี่ยน้อยกว่า ถ้าหากว่าเราเนี่ยเคลื่อนตัวในแนวตรงเนี่ยมีโอกาสที่จะโดนผลักหรือว่าโดนดันเนี่ยค่อนข้างเยอะและล้มได้ง่ายนะคะ สุดท้ายนะคะ อยากให้พวกเราเนี่ยตั้งสตินะคะ พยายามหายใจเข้าออกลึกๆ ปรับการหายใจให้ปกติหรือใกล้เคียงปกติให้ได้มากที่สุดนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะช่วยได้นะ และฝากถึงถ้าหากว่าใครที่มีโรคประจำตัวนะคะ โรคแพนิคต่างๆนะ ที่เวลาที่อาการแพนิคกำเริบเนี่ยจะทำให้หายใจเร็วหัวใจเต้นเร็ว อันนี้พี่การอยากให้หลีกเลี่ยงสถานการณ์แบบนี้นะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะประเมินสถานการณ์ล่วงหน้าได้นะคะ ก็อยากให้หลีกเลี่ยงเพื่อความปลอดภัยนะคะ ก็ครบจบลงไปแล้วนะ วิธีการเอาตัวรอดจากสถานการณ์เหยียบกันตายนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆเทศกาล ก็ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะ พี่การก็ฝากพวกเรากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆจากพี่การนะคะ และขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ ใครมีคำถามมีข้อเสนอแนะ หรือมีข้อสงสัยอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวจะมาตอบให้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับพี่การ รู้ไว้จะได้ไม่ป่วยค่ะ สวัสดีค่ะ